สวัสดีค่ะ มาพบกับหมอน้อยในการทำนายดวงแบบแรนดอมในหัวข้อ สิ่งที่เธอกลัวที่สุดในความสัมพันธ์นะคะ การดูดวงแบบแรนดอมนะคะ จะเป็นการทำนายแบบโดยรวม ไม่ว่าตั้งใจหรือบังเอิญเปิดเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ อาจจะมีแรงดึงดูด มีสารจากจักรวาลที่ต้องการสื่อกับคุณ ขอให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้สมหวังนะคะ แล้วเรามาดูกันค่ะ ว่าสิ่งที่เธอกลัวที่สุดในความสัมพันธ์คือเรื่องอะไรนะคะ สำหรับคนคนนี้นะคะ ที่เขาค่อนข้างที่จะกลัวในเรื่องของความสัมพันธ์ สิ่งที่เธอกลัวที่สุดนะคะ ในความสัมพันธ์ก็คือเธอเนี่ยเป็นคนค่อนข้างที่จะหูเบานะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่าข่าวสารที่ได้รับฟังมาจากคนอื่น ก็คือไม่มั่นใจว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เกี่ยวกับว่าคุณอาจจะไม่ได้มีเขาแค่คนเดียวนะคะ เขาเองเนี่ยกลัวว่าคุณอ่ะยังมีคนอื่นที่แอบซ่อนอยู่ หรือคุณเองเนี่ยเป็นคนที่มีคู่รักหรือมีความรักอยู่แล้วนะคะ เขากลัวการที่คุณจะหลอกเขานะคะ เหมือนกับว่าคุณเนี่ยให้ความหวังเขานะคะ เขาก็เลยกลัวเลยไม่มั่นใจ สิ่งที่เธอกลัวที่สุดในความสัมพันธ์เนี่ยคือความสัมพันธ์แบบการถูก control ด้วยนะคะ เขาเองเนี่ยเขากลัวการที่เขาเนี่ยจะรักคุณมากจนกระทั่งเป็นกลายเป็นความที่จะต้องอ่อนแอ หรือจะต้องยอมลดบทบาทความเป็นผู้นำลง เพื่อให้คุณจะใช้คำว่าเหยียบย่ำมันก็ดูฟังแรงไป เอาเป็นว่าความรักที่เขามีให้คุณเนี่ยเขากลัวว่าคุณจะเป็นคนที่เสมือนเอาแต่ใจ แล้วก็กดเขาให้ต้องทำตามในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ อันนี้แหละคือความสัมพันธ์ที่เธอกลัวที่สุดนะคะ ก็อยากจะบอกว่า Hermit ตัวเขาเองเนี่ยมีความรู้สึกกับคุณนะคะ มีความรู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นผู้หญิงที่น่าสนใจนะคะ เป็นผู้หญิงที่ดูแล้วเพียบพร้อมนะคะ น่าค้นหา แต่เขาเนี่ยยังไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ที่เขาคิดว่าเขาอยากจะมอบหัวใจหรือมอบความรักเนี่ย6ถ้วยทั้งหมดเนี่ยให้กับคุณนะคะ เพราะตัวเขาเองก็เป็นคนเจ้าชู้นะคะ ราชาถ้วย เขาเองเป็นคนเจ้าชู้เขาก็เลยกลัวความเจ้าชู้ในตัวคุณเหมือนกัน สิ่งที่เธอกลัวมากที่สุดเนี่ยในความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยเขากลัวว่าคุณน่ะจะเป็นแบบเดียวกับเขา อย่างเช่นเขาเป็นคนเจ้าชู้ เขาเป็นคนคบซ้อน คุณเองก็เป็นคนเจ้าชู้ คุณเองก็เป็นคนคบซ้อน เห็นไหมคะ เหมือนกับเขาทำอะไรไว้เนี่ยเขาก็กลัวเวรกรรม Hermit เขากลัวว่าสิ่งที่มันจะตอบสนองกับเขาเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เขาเคยทำไว้กับคนอื่น7เหรียญนะคะ ประสบการณ์ที่เขาเคยทำเอาไว้นะ เคยเหมือนกับให้ความหวังผู้หญิงคนอื่น แต่พอถึงเวลาที่เขามาเจอคุณหลงคุณแบบหัวปักหัวปั๊มอ่ะเขาก็กลัวว่าจะโดนคุณหลอก หลอกให้รักหลอกให้หลงนะคะ แล้วก็พอถึงเวลาเนี่ยมันกลายเป็นว่าเขาถูกคบซ้อนนะคะเรามาดูกันดีกว่าว่าความรู้สึกแบบนี้ มันจะสามารถหายไปได้ไหมในสิ่งที่เธอกลัวนะคะ Hermit มันกลายเป็นความระแวงที่อยู่ในจิตใต้สำนึกไปแล้ว มันเลยยากเกินไปที่จะทำให้เธอหายระแวงคุณได้นะคะเธอยังคิดว่าคุณเนี่ยน่าจะไม่ได้มีเธอแค่คนเดียว รวมถึงความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องการจะผูกมัดด้วยคือสิ่งที่เธอเนี่ยกลัวมากที่สุดนะคะคือความสัมพันธ์แบบการรักสนุกแล้วก็หยุดที่จากไป The Fool คือการไม่ผูกมัดนั่นเอง ซึ่งเขามองว่าพอเขาเริ่มจะรักหรือเริ่มจะจริงใจแล้วก็จริงจังเนี่ยเขากลับมาเจออะไรที่เหมือนกับคุณน่ะมีทางเลือกคุณเนี่ยเลือกที่จะคบได้ทั้งสองคนนะคะ หรือคุณเองเนี่ย ยังไม่มั่นใจที่จะตัดสินใจหรือว่าเลือกใครคนใดคนหนึ่ง Temperance มันเป็นการตัดสินใจยากนิดนึงมันเหมือนกับว่าคุณน่ะยังดูอยู่ว่าคุณจะเลือกใคร ตัวเขาเองก็กลัวว่าคุณจะไม่เลือกเขานะคะ สิ่งที่เธอกลัวมากที่สุดในความสัมพันธ์เราลองมาขยายความหรือว่ามาดูบทสรุปของสิ่งที่เธอกลัวในครั้งนี้กันนะคะ Hermit ขึ้นตลอดเลยมันเหมือนกับเวรกรรมที่เคยทำเอาไว้อะเดี๋ยวไพ่จะมองไม่เห็นนะคะเราลองขึ้นขยับมาตรงนี้นิดนึงเนาะ Hermit เนี่ยขึ้นเรียงกันเป็นตับเลยค่ะ มันเป็นเงื่อนไขที่เป็นสิ่งที่เขาเคยทำเอาไว้เป็นเรื่องของเวรกรรม เพราะเขากลัวว่ารักแท้จะแพ้ใกล้ชิด เขากลัวว่าช่วงเวลาที่เขาไม่ได้อยู่กับคุณคุณอาจจะมีคนอื่นที่เข้ามา และคุณเองก็สามารถที่จะ control เขาได้คุณเองเนี่ย ต้องบอกว่าเสมือนมีอำนาจจิต พูดให้เขาเชื่ออะไรเขาก็ต้องเชื่อแต่ในความเชื่อนั้นมันแฝงไปด้วยความหวาดระแวงและหวาดกลัว เหมือนกับเขาเคยจับผิดคุณได้ว่าสิ่งที่คุณพูดกับเขา บอกเขา มันกลายเป็นเรื่องที่เขาจับได้ว่าคุณโกหกนะคะ เขาก็เลยกลัวว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นอีกซ้ำๆซากๆเพราะตัวเขาเองเป็นคนที่ค่อนข้างมีเซนส์พอสมควร เขาจะรู้สึกได้แหละว่าคุณอะช่วงนี้เวลาเนี้ยคุณบริหารเสน่ห์และคุณก็อาจจะไม่ได้มีเขาแค่คนเดียวคุณเองเป็นผู้หญิงที่ชอบโปรยเสน่ห์แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับเช็คเรตติ้งตัวเองอะว่าตอนนี้เรตติ้งตัวเองเนี่ยมีคนอื่นมาชอบไหมอะไรเงี้ยมีใครมาชอบฉันไหมพูดง่ายๆว่าเขามีความหึงหวงคุณ เขากลัวว่าคุณเนี่ย จะหว่านเสน่ห์ให้คนอื่นๆทำให้หลายๆคนเนี่ยเข้ามาชอบเข้ามาหลงใหลเข้ามารักคุณนะคะเขาเองเป็นคนที่ค่อนข้างจะระแวงแล้วก็หึงหวงมากๆแต่ก็ไม่กล้าหึงกับคุณนะด้วยความที่ได้ไพ่สติงคุณสามารถที่จะควบคุมเขาเอาไว้ได้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าสิ่งที่เธอกลัวเนี่ยมันจะหายไปได้ไหมจากความรู้สึกนี้ตราบใดที่เขายังไม่ใช่ตัวจริงของคุณนะคะเขาเองก็ยังใช้เวลาในการที่จะศึกษาแล้วก็เรียนรู้ตัวคุณอยู่ เพื่อที่จะนำไปสู่ความรักที่ยั่งยืนที่มั่นคง เรื่องเดียวเท่านั้นแหละที่เขากลัวว่าคุณจะทำก็คือเรื่องของการมีใครอีกคนหรือคบซ้อนนั่นเองมันเป็นเหตุผลที่เธอกลัวที่สุดในความสัมพันธ์ของการอยู่ไกลกันนะคะความรักของคุณเนี่ยตัวมันอยู่ไกลเขาจึงกลัวเรื่องของความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะไม่ได้มีเขาคุณอาจจะคุยกับคนอื่นด้วยก็ได้นะคะมันเป็นสิ่งที่เขาค่อนข้างจะหึงหวงแล้วก็ระแวดระวังพูดง่ายๆว่าเขาอะรักคุณนะรักคุณมากมายรักคุณ ด้วยความรู้สึกที่อยากจะเป็นคนที่นั่งในใจของคุณแต่เขาเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะถามคุณหรือว่าไม่กล้าที่จะทิ้งไพ่ใบสุดท้ายได้เพราะว่าตัวคุณเป็นผู้หญิงที่ทั้งสวยและรวยอำนาจมันเลยทำให้เขาเนี่ยได้แต่มองได้แต่เฝ้าระวังว่าคุณมีใครหรือเปล่านะคะ เนี่ยเขาจะคอยสอดสายสอดส่องไม่ว่าคุณจะทำอะไรในโลกโซเชียลต่างๆก็ตาม เขาก็จะคอยส่องหรืออาจจะฟังมาจากเพื่อนฝูงสังคมของคุณนะคะ ไพ่ The World เขามั่นใจว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่สวยพร้อมเลือกได้ มันก็เลยเป็นความกลัวในความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ ว่าคุณน่ะจะมีเขาแค่คนเดียวได้หรือเปล่าเรามาดูกันดีกว่าว่าพลังงานในตัวคุณเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เขากลัวหรือเปล่านะคะเรามาดูพลังงานของตัวคุณกันว่าสิ่งที่เขารู้สึกอ่ะมันเป็นจริงไหมอย่างที่เขาคิด ไพ่ของความเป็นเพศตรงข้ามขึ้นมาแล้ว เรามาดูนะคะถ้าเกิดว่ามันมีไพ่ของเพศตรงข้ามขึ้นมาอีกมันก็หมายถึงว่าคุณไม่ได้มีเขาคนเดียวแหละนะจริงๆด้วยคุณถูกขนาบด้วยผู้ชาย2คน2ลักษณะนะคะในเวลาเดียวกัน คนหนึ่งเนี่ยมันเป็นประสบการณ์หรือว่ามันเป็นการคบหากันมาที่ยาวนานแต่อีกคนหนึ่งอ่ะมันมีเสน่ห์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาและคุณมีความเหมาะสมกันในสถานะนะคะ เขารู้สึกไม่ผิดหรอกที่เขาสัมผัสได้ว่าคุณไม่ได้คุยกับเขาแค่คนเดียวคุณกำลังเลือกอยู่ระหว่างคนที่มีความสัมพันธ์กันมาคุยกันมายาวนานอาจจะ10 เดือนหรือว่าอาจจะ10 ปีนะคะแต่ในขณะเดียวกันคุณก็มองความพร้อมของคุณและอีกคนหนึ่งที่อาจจะให้ความพร้อมในสังคมของคุณได้นะคะความเหมาะสม คุณคิดว่าถ้าคนไหนที่เป็นคู่ของคุณสุดท้ายแล้วคุณจะตัดสินใจไม่ผิด judgment การประกาศผล แล้วไพ่ก็บอกว่าสิ่งที่เธอกลัวที่สุดในความสัมพันธ์เนี้ยแต่มันไม่ใช่สิ่งที่คุณตัดสินใจผิดเพราะจริงๆแล้วอ่ะคุณได้ตัดสินใจที่เลือกเธอแล้วนะคะเลือกคนคนนั้นแล้วมันเลยทำให้ตัวจริงเนี่ยก็คือสิ่งที่คุณเลือกก็คือเธอนั่นเองนะคะเธอมีบทบาทต่อชีวิตต่อจิตใจของคุณมากและเธอเองเนี่ยก็คิดว่าทุกอย่างเธอมีพร้อมหมดแล้วสิ่งที่เธออยากได้คือใครสักคนหนึ่งที่เสมือนเป็นเพื่อน นะคะเป็นคนรัก เป็นอะไรที่เธอสามารถ control ได้ สามารถที่จะอยู่ด้วยกันด้วยความที่คนนั้นต้องเอาอกเอาใจเธอเอาอกเอาใจคุณนะคะ แล้วผู้ชายคนนั้นน่ะก็คือเธอนั่นเอง ประสบการณ์แล้วก็ระยะเวลาที่มันมีมานานมันเป็นความผูกพันแล้วมันก็เป็นบทสรุปสำหรับความรักนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่เธอกลัวที่สุดในความสัมพันธ์ เธอไม่ควรจะกลัวเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็เลือกเธออยู่ดีนะคะก็ขอแสดงความดีใจกับคนที่ได้รับพลังบวกในครั้งนี้ไปนะคะไม่ว่าจะเป็นเธอหรือเป็นคุณก็ตามแต่มันคือสิ่งที่เธอและคุณเนี่ยเลือกแล้วก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าประกาศแล้วนะคะว่าคุณทั้งสองเนี่ยคือคู่รักกันบทสรุปของคำตอบคือสิ่งที่เธอกลัวไม่ใช่ปัญหาเพราะสิ่งที่สำคัญคือสิ่งที่คุณได้เลือกเธอในวันนี้นะคะก็ขอแสดงความยินดีขอแสดงความดีใจกับเธอด้วยค่ะ